กันีนาฮาเลเว่ต้องปวดมาโดนรังคืออะไรตัดังสารสืบพอดโนหนักแค่ยูรังก็ย่อกลัวเร่อฟเอฟเอ็มลุยิลุยพี่จีกุยมันกิดเหตุอะไที่ฟังดีไปเนาะถ้ากับตัวเนาะเออเพราะกันเนาะแล้วน้อเซเตอร์เนาะตคกีเมตานิว้าละพลักกึ่บเดาบุยากกึ่บเดาบุยอนิกกึ่บเดาบุยเชกกึ่บเดายันเกลียติดบอลหาอ๋อยันนี่ว่าทุกปเจา่ด้วยตาเด็ดตึมลุชี่ย่ว่านต่อื้มือเขยแต่มือ เอาละสกายมูคีเนี่ยที่ตัเช้มดเนี่ยเท่าแปะเปตุกลีวตุกลีวมา้ยาาขอนนู่นวัลูขนนู่ตุกลีว่ามาช่อขี้ยันเนี่ยคนเปิดเช้าเลยบาติเ่ยาปกิยอนตนนอลโปรแมมเนาะเอาว่ะแต่ว่าเรเออบ้านไหนเล่แต่เลขาเลิววิวันเนาะเอาว่าตั้งไปตั้มานี่แต่ช่อๆนี่ตุบบ้านเาโกวานะเอาวันตุขี้สารีมันเนาะตุขีสารีเนี่ยตุว่าลนะตุบ้านเราเอาเียเนาะ เอาเวลาปกเกลอปก็ยมหมกผมปดลวไตลเขีวเนาะปตลอตักลมาจะจำนวไปหยอบาตานี่ไปหยอบตาูมอนะเอาวลาปมาตาไปตามาอันนี้เวฟบเบลเนาะปดลวไตลดตเีวาคน้อนบัตแตาเลย้ยบัตติงปกิยอนนเลดคอโรดำเนาะเอาเวลาแต่ว่าเออบ้านไหนเล่นะเลขาเลือดวิวเนาะเอาวาไปตามาเน่ี้ตะชอชนี่ตุลาลกววเนะเอาว่าตุกขีตารมเนาะ ဒီမြစ်တေ right, ာင right? no? ်န right. ဲ right. ့ဒူဝလာနာဒူဘတ်လောဟောလော်ရေเนาะအဝရတာပကေရောပကေညောမို့ဘုံပဒလောတိုင်လောတာချက်ပြပါเนาะအဝရကွာကမမစခါရေခတ္တတိစခါဟိเนาะအဝရဖာပူစခါရေမော်เนาะ เอาเวลาอพักตัวเอาละปยนเาะต่เมลตอากะเด้เดว่ากันย้อเอเลขยีกันย้อนไม่完了ประกอบด้วีนะเก็บลอกอดามูเลลูอะดี่บ้าดึบ้านขัเนบ้านลตูที่ปปบ้าิลาตมูวลีเลพับผูสักขันเวอลีเลยกระเดาสักขันเวลีเลยยี่ไปยอนให้เรียรักคุยเราก็มามูสักขมหาลาเนบ้านดวอย์ลเลยนประเดี๋ยวเวนาอันเปนปตดูสูบุตรบตานีปที่เนีบ้านดมอ่อ เอาไวบ้านลสุดเรอตงตั้งหมันลรือประดคะเรดประตูทิภูมบ้านดบ้านชินกเป็นเมดีพรายเซกลยจับลอมมเดวต่ดนดอดืดาเลือตา้กลอากราวคะเราหมอน้เอาคนในบ้านเใจือประมาตา้งตมเอกบ้านเดคนนุนาะตั้ก็ตต่เลเออบ้ามันไหนลือดตัวอลวิวว่ตากคาน่นอจะเตดูเอาเวลาตะบุดบอลหหมอน้ตั้งกตตกันในตัวบ้านโกวตา้เลือดวินี่จินเอร์โบอัตตา ត ਾਕ ក៏ទូលលឹកទិទេរបូនីនទីចឹកបាដាជាទីទតាឈុំជាដែលមនទុស្ទេលកខាវ៉ាត់ឡោះទ្បាំណិលតិត្រឡោះលូវីគូលីបានម៉ោះណោះត៉ភីតោកមកលើ ថាពីតាមម៉ាលេបកតៃលពលតោបែបតែលបតោបេរកបាមីគុំមីសិនទិនបឡកលអរឬដូបយោសខាមមីគុំមីសិនបนาะបកញោគូលទឹមមីរទីញាដាបកញោគតាម៉ារបុនីគលទតាបុគលទគចានមนาะយ៉ាងនេះបានណៃសលាចិឆរដកលសិតពីតាមជាលូកក៏ឌុកក៏ភូក៏ណេលេអូលតែតាគួយបុកបាក់លសបកបាមាត់ក៏ទមីលបកបៃលាតាបកបាគុតីលាតាបាមាត់ពីលាតាគដេដេវកញោវនេអបព្រោវបឈមូចេជាណេទមីរអីលេននេះរកអឺនឺលីម៉ាលេននេះរកបានេលូគលសកណាលេសីបអីក្លុកលែអមេណេរវ៉មេត ມື້ວານໂຕການໂຕການມຍຢານໃຫ້ອືແມ່ມາແມະໂຕວ່ານິແມະຈະກະນະມື້ຢູ່ໂຄຄະມາເອແມ່ແມ່ເລຕາແມ່ຕາກໍແມ່ຍະປະມາດໄປຕາມາບັດເລສົນລະຕັດດືຕາຍ່າຫົງຄັກຄາຍນິອໍາປໍມູດາວລະປໍກໍໂຕເລອ່າບໍເຂນຢູ່ອະວ່າມູດາວລະກະບັກລະສົນລະແຕ່ແມ່ເລໂຕຕິດແຫຼະນະກິກະບັກຫຼောက်ພັນໂຕພຸດດໍມາກະບັກຫຼောက်ພັນໄດ້ຊິປູຂໍໂບເນາະອະຕິດແຫຼະນິຊິປູຈ ကတူလေကောတူလီလို့အတဒတယာနော်မနလေကောတူလီမကလစဲဒိုင်လေအဂါကောထိဘုကောဘာချီမွတ်ဘလော့ဘာချီပုဒ်မေဘာချီဘကံလဝကတူလီဖောမနန်ဘာချီရဲ့ဘဂမတ်ဒိုစုဒိုတာတမေကောတူလီဖောမတ်ဘလိုချီတယ်မေကတူလီမောပါဘာချီရဲ့လားဒါလည်းတဲ့ပကေတဟော โน i ตบุ tamam like so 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 ๊กตัวกี่ย n วตักคือตัวกีงน้ต้แ็ีกเขาเลอะๆที่ชิดๆงาตมเลยก a o ตาบม่บา m ี a n โ e ่บาจีหนองหูบ u ย t เบตรอ่ออยาบ้าแต่ติ้ i t ่ a ต n อดตวตระโดดเลือตแล้วต a อดเลือดเว้เว้าดไม่แม่ตัวชูโม่จิจหมจะแกรเจะาชจะทูดามอเนะ အဝရအတဲဝဲလဲเออဘန်းไหนလဲတလေခะလေဝေးวะเนาะအဝတ်တပ်ပြတပ်มาเนี่ยတချောတချောเนี่ยတိဘတ်လို့ကိုวะเนาะအဝတ်ဒုက္ခ itary มะเนาะဒီมีขี้ตะเนี่ยดูวะล่ะนะตุนบ้านเราเอาเรานี่เนาะอဝระไปเก้อเราปกะญอมหมู่พูปะดุลัวไตละจะเก๋วะเนาะ